คาซ่า เลเจนด์เกษตรนวมินทร์ความโดดเด่นไม่ซ้ำใคร ด้วยแบบบ้านสไตล์ Modern Contemporary ตอบรับความต้องการของสไตล์ชีวิตใหม่ หลังนี้เป็น Type Carissa มาในโทนสีเทาเรียบหรู เนื้อที่ 60.3 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 197 ตารางเมตร Living Area กว้าง และแบ่งสัดส่วนพื้นที่การใช้งานได้อย่างชัดเจน ห้องครัวออกแบบเป็นกระจกใสทำให้ห้องดูไม่ทึบและไม่รู้สึกอึดอัดนั่นเอง ห้องน้ำทั้ง 4 ห้อง สถาปนิกของเราออกแบบโดยใช้แนวคิดอยากจะให้ห้องน้ำดูกว้างกว่าเดิม โดยเลือกใช้โทนสีขาว บานพับมีกระจกขนาดใหญ่ บันไดขัดสีไม้ธรรมชาติ ชั้น 2 พื้นใช้เป็น SPC บ้านหลังนี้มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ ห้องนอนทุกห้องมีห้องน้ำในตัว และยังมีลูกเล่นอยู่ โดยเลือกใช้กระเบื้องในโซนเปียกเป็นลายหินที่ดูมินิมอลแต่แฝงไปด้วย detail ที่น่าสนใจ ใครสนใจสามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย Capital Asset บ้านที่ใช่ ตรงใจคุณ